สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ ทำครัว Road Trip นะคะ วันนี้นะคะภัทรวรินทร์ขอเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แทนที่จะวิ่งข้างนอกเหงื่อแตกนะคะ วันนี้ขอสบายสบายบ้างนะคะ วันนี้ภัทรวรินทร์สำหรับเดือนนี้เลือกเป็นสเต็กนะคะ ภัทรวรินทร์จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปทานร้าน steakhouse ที่แบบเด็ดๆในประเทศไทย เพราะฉะนั้นร้านแรกที่ภัทรวรินทร์เลือกก็คือต้องเป็นร้านที่ the best อยู่แล้วนะคะ เป็นร้านสเต็กที่แรกในประเทศไทย และเป็น crème de la crème ของ Steakhouse ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ภัทรวรินทร์อยู่ที่ร้าน New York Steakhouse ที่ เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ แล้วก็นั่งอยู่กับสาวสวยนะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณสเตฟานีสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
นะคะ คุณสเตฟานีเป็น พี อาร์ Manager อยู่ที่นี่นะคะอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ อืม
คุณสเตฟานีบอกว่าที่เนี่ยไม่ต้องแข่งกับใครเลย Steakhouse ที่เนี่ยไม่ต้องแข่งกับใครเลย คนอื่นให้ชิดซ้าย เพราะว่าที่นี่เป็นตำนาน
ค่ะตำนาน
อยู่มากี่ปีแล้วคะ
อ่าปีนี้จะเป็นปีที่สิบหก
ปีที่ สิบหกนะคะ
ค่ะ แล้วเป็นร้านแรกที่เปิดในกรุงเทพที่เป็น Steakhouse
ที่เป็น True Steakhouse อ่า
True Steakhouse ใช่
ทำอะไรที่ที่ทำให้เป็น True Steakhouse อะคะ
ก็ อันดับแรกเลยนะคะคือคุณภาพเนื้อ
ค่ะ คุณภาพเนื้อ
คุณภาพเนื้อที่นี่จะโดดเด่นเรื่อง Cap Prime นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเนื้อ
Cap Prime
best of the best ของ
อืม
ยู เอส
ท็อปสุดของยู
ใช่
เอส นะคะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่อเมริกาเขาก็จะมีเนื้อวัว
ค่ะได้ ค่ะ ค่ะ
ในเนื้อวัวเขาจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า Cap Certified Angus Beef ซึ่งได้
ค่ะ ค่ะ
Certify มาว่าเป็น
ค่ะ
level ระดับหนึ่งอร่อยค่ะ
เลเวลที่แบบ อืม ยอดเยี่ยมแล้ว
นะคะ แล้วยิ่งกว่านี้อีกเขาเรียกว่า Cap Prime คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของกลุ่ม
อือฮึ
Cap
อือหือ
คือ Creme de la Creme อย่างที่คุณ
โอ้โห เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เป็นวันที่โชคดีของภัทรวรินทร์มากนะคะ <laughs> ที่ว่าได้มาลอง Cap Prime ที่นี่นะคะแล้วนอกจากเนื้อที่รสชาติที่ละมุนที่หวานอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ambience ของที่นี่ เราจะอธิบายให้ท่านผู้ชม อ่า เข้าใจยังไงดี
อ่านั่นได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
คือบรรยากาศที่ New York Steakhouse นะคะ
อืม
จะไม่เหมือนที่อื่นถ้าสังเกตดูแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูมืดๆหน่อย ดูแมนแมนหน่อย
ค่ะ แมนเพราะว่าเวลาเรานึกถึงสเต็ก
เป็นเนื้อ
เราต้องนึกถึงผู้ชาย
เนื้อเสียงสเต็กผู้ชาย
ค่ะ
แต่คืออะไรที่มันดีกว่านั้นก็คือความหนักแน่น
ค่ะ
ของ service ของอาหาร
อ๋อ
ของไวน์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ของบรรยากาศ
ค่ะ
นะคะ เป็น fine fine dining จริงๆใช่ค่ะ
Fine Dining จริงๆนะคะ แม้จะเปิดมา สิบหก ปีนะคะ คุณภาพเนื้อก็ไม่ตก คุณภาพของ Service
เบสก็ไม่ตกค่ะ
ไม่ตกนะคะ ทุกอย่างก็คือหนักแน่นนะคะ จะเป็นคุณภาพหรือว่ารสชาติก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงสเต็กเนี่ยแล้ว side dishes อุ๊ยเดี๋ยวเราเก็บให้เชฟมาเล่าดีกว่า ดีไหมคะ
ให้เชฟ Executive Chef Michael Celebrity Chef ของเราเนี่ยมาพูดต่อดีกว่านะคะ
อ่ะ อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาหารกำลังมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ ก่อนที่ภัทรวรินทร์จะเริ่มรับประทานเนื้อชิ้นนี้ที่ดูอร่อยมากนะคะ ขอแนะนำนะคะ แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะของเรานะคะเชฟไมเคิลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟไมเคิล you are the executive chef here at the New York Steakhouse?
Correct.
Correct.
Executive chef for the whole hotel, actually.
The whole, sorry, the whole hotel.
Yes, but I have a great interest in this this outlet.
Uh-huh.
Yeah, it's very close to my heart.
Okay. Not only is the beef amazing, as the gravies.
Yeah.
What what are the gravies? What do we have here in front of me?
Right, we have a, a, a red wine
Mm-hmm.
uh, re- reduced jus. So this is made from the beef bone,
Uh-huh. Right.
and uh, we cook this over two days. Right, yeah, and it, so it has a beautiful, intense flavor.
Two days of jus. Wow. Uh-huh.
We use a good quality Burgundy wine,
Ah, Burgundy wine.
and I think this is the secret, you know, like you, you've got to have good ingredient to get good product.
I see. Yes, that's that's, that's the thing. When they put cooked wine in in gravies or in your food, they use like cooking wine.
Yes.
But here,
Yeah.
No way, you know.
no way, <laughs> no way,
<laughs> I mean, you don't need to go crazy, right?
no way. Right, right.
And and grab a really expensive bottle bottle of wine, but the, the wine needs to be nice.
Really expensive, right? I see.
Yeah, And uh, we use, we use the Burgundy. It has a great intense flavor, and then we re-
Big nice body.
we reduce this down.
The the second one,
We use a béarnaise,
Béarnaise
yeah, which is a butter sauce.
butter sauce.
Mm.
Okay, so about takes add And the third one is
Is this one's a pepper sauce.
a peppercorn sauce.
Yeah. Now we use we, we the basis of this is is actually the jus as well.
Yes. Mm-hmm. I see.
So uh,
Just adding the peppercorn in.
peppercorn and a little touch of cream just to sort of finish it off a bit.
Very lovely, actually.
Very okay. And with steak, it's not only the beef, but it's the side dishes that make everything just perfect. And your side dishes, you have your baked spinach,
Yeah, this this is a cream spinach.
Cream,
ah, cream spinach,
Mm.
and then your broccoli with the um,
Jack cheese.
Montgomery.
Montgomery cheese,
Mm.
and your garlic mashed potatoes.
Yeah.
Absolutely.
Yeah.
Now, yeah, we're we're uh, an American steakhouse.
<laughs>
<laughs> These are classics for the for, for an American steakhouse.
I see. I see. Yeah.
We have many other sides actually we could have put out here, but but really
Ah. Uh-huh. These are the three classics.
Yeah.
classics for an American.
สเต็กที่คุณภาพ on the top นะคะ อย่าลืมมาที่ New York Steakhouse นะคะ ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนะคะ ที่นี่ creme de la creme นะคะ เป็นรสชาติเนื้อที่หวานแล้วก็ละมุนลิ้นที่สุดที่ท่านอาจจะเคยได้กินเลยนะคะ New York Steakhouse นะคะ เจ ดับเบิลยู Marriott นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณ Stephanie ขอบคุณมากค่ะ and คุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
Michael thank you very much
ขอบคุณครับ Thank you.
and I would like to say cheers
Oh,
uh, to good health, wealth and really good steak.
cheers.
<laughs> เจอกันในครัวค่ะท่านผู้ชม ค่ะตอนนี้นะคะก็เข้ามาในครัวของภัทรวรินทร์แล้วนะคะ ก่อนแรกนะคะ สวัสดีน้องเทียนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
น้องเทียนครับ พี่เพิ่งไปทานสเต็กมาที่อร่อยมหัศจรรย์มากมาก
ที่ไหนครับ
New York Steakhouse รู้จักไหม
นี่ร้านผมเลย ผมโตมาด้วยร้านนี้
จริงหรือเปล่า
กินตั้งแต่
เอ็ก
like when I was in like prep school
โอ้โหไฮโซ
yeah ร้านนี้ผมเกิดมาด้วยกันเลย
รู้ว่าพิธีกรคู่เนี่ยไฮโซมากเอ็งเอ็งเอ็งไฮโซมาก
ถูกต้อง อโศกอโศก
โอ้อโศกขอถูแขนเองหน่อยเอ็งไฮโซมากๆวันนี้นะคะ
ครับผมอร่อยมากดังมาก
วันนี้นะคะภัทรวรินทร์ก็จะทำสเต็กให้กินนะคะ
ครับ
แต่เนื้อที่เราเลือกใช้วันนี้ อาจจะไม่ได้เหมือนทาง New York Steakhouse อันนั้นเอง
ดีกว่าใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้ดีกว่านะคะ แต่มันก็อีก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  family หนึ่งอ่าอันนั้นเป็น
อ่า
Prime ยู เอส นะคะ
ครับผม
เป็น Cap อันนี้เป็น Wagyu
อื้อหือ
นี่เป็น Wagyu ของบริษัทจาโคต้านะคะสามารถซื้อได้ใน
ขอบอกเลย นี่มันลายเนื้อหินอ่อนไหมครับเนี่ยทำไมมันสวยมาก
ใช่ รู้ป่ะซื้อที่ไหน
ที่ไหนฮะ
วิลล่าก็มีท็อปส์ก็มีเอาที่ไหนก็มีเอาใกล้ๆบ้านนะคะเราสามารถสั่งให้เขาตัดได้เป็นนิ้วหนึ่งสองนิ้วก็ได้แล้วแต่นะคะ
อ๋อ ใกล้ๆบ้าน อ๋อ ครับ
วันนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะกิน Wagu steak แต่จะทำพร้อมกับ
ครับ
red wine sauce
อืม
ไม่พอนะคะที่ New York Steakhouse เขามีเอเคยเห็นใช่ไหมที่เขาวางมะเขือเทศอ่ะ
ครับ
อันนั้นเขาเรียกว่า
ชอบมากเลย
tomato Provence นะคะ และเสร็จแล้วเราก็จะมี sauteed asparagus แล้วก็
ครับ
garlic mashed potatoes เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
โอเค ฟังดูแบบว่าหิวแล้วท้องร้อง
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ก่อนแรกนะคะ
ฮะ
สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอาเนื้อมา เราสองคนคนละชิ้นเนาะ
คนละชิ้นครับคนละชิ้น
คนละชิ้นดีกว่าที่จะไม่แย่งกันนะ เนื้อคุณภาพดีๆนะคะท่านผู้ชมเราไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องปรุงด้วยอะไรเลยเกลือพริกไทยอย่างเดียว
เยอะไหมฮะ
และ to taste อีกนิดนึง อีกนิดนึง both sides นะคะ กระทะร้อนไหม น่าจะร้อนแล้วเห็นควันขึ้นแล้วนะคะ อุ๊บเราก็ลงเลย
หย่อนเลย
หย่อนเลยหย่อนเลย นี่ ตอนนี้นะคะระหว่างที่เรารอเนื้อของเราเพื่อให้สุกเราจะมาทำ
ครับ
tomato Provence กันนะคะ
โอเค
ส่วนผสมของ tomato Provence ง่ายมากคือเกล็ดขนมปัง แต่อันนี้คือขนมปังไม่ใช่ขนมปังแห้งนะ This is fresh bread แล้วก็ใส่กระเทียม
ครับ ครับ
กระเทียมนะคะนิดหนึ่ง
กระเทียม
แล้วก็ parsley parsley แล้วก็สับ parsley ใส่เข้าไปนะคะ
ใส่เข้าไป
น้ำมันมะกอกจะเทียน โอเค good ขอช้อนค่ะขอน้ำมันมะกอกอีกนิดนึง
สเต็กนี้เราก็ทิ้งไว้เฉยๆเลยนะฮะ
ทิ้งไว้เฉยๆคืออย่าไปยุ่งกับมันลืมมันไปนิดหนึ่งอ่ะพ่อค่ะนะคะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง
เลยนิดนึง
ใส่พริกไทยหน่อยจะเทียน
พริกไทยครับพริกไทย
พริกไทยอืมโอเค คราวนี้นะคะเราได้ส่วนผสมของเกล็ดขนมปังที่เราจะใส่บนมะเขือเทศนะคะเราเอามะเขือเทศมา
ครับ สองลูกเลยไหมฮะ
สองลูกใช่ไหมคราวนี้เราเอาหัวออก
อืม
แล้วก็ก้นออกนิดนึง
ครับ
นะคะ แล้วก็ผ่ากลางอืมเทียนหาอ่าที่กลับด้านเนื้อหน่อยฮะ
ครับ กลับด้านเนื้อครับ
กลับด้านเนื้ออ่ะนี่เราก็จะปั้นขนมปัง หนูไปหาถาดใส่เตาอบให้พี่หน่อย อืมเอออันดำนั่นแหละ จะวางเขาบนถาดนะคะ แล้วก็หนูไปใส่เตาอบชั้นบนสุด คราวนี้ที่เราจะทำ red wine sauce นะคะ ก็มีส่วนผสมของ red wine
ต้องเป็นปีอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Shiraz หรือเป็นอะไรที่ heavy Cabernet Sauvignon Burgundy จะดีกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเบากันไปอ่า gravy ของเรามันก็จะเปรี้ยว shallot
ก็ควรจะเป็นไวน์ดีๆนิดนึงใช่ไหมฮะเพราะวัตถุดิบเราดีจะมา house วง
นิดนึง ถูกต้อง
house wine เนี่ย
ทำไมจะขวดละสองสามร้อยก็ไม่น่า
ไวน์ถังมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้ไม่ควรนะคะ
โอเคฮะ
กระเทียมแล้วก็โรสแมรี่
ครับ โอเค
แล้วก็เนย แค่นี้
แค่นี้
เราจะใช้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอ
ฝั่งนี้ก็ดูเหมือนกินได้แล้วนะ
อันนี้ชิ้นหนากว่าของเธอใช่ไหม
ไม่
สีสีเริ่มได้แล้วนะคะ
ครับ
เราจะวางไว้ ค่ะนี่นะคะ เสร็จแล้วเอาไปใส่เตาอบอีกนิดหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนะคะ
เหตุผลนี้คืออะไรฮะทำไมเราถึงไม่
ฮะ
ทำให้สุกไปเลย
เพราะว่าถ้าทำถ้าทำมัน griddle ให้สุกไปเลยข้างนอกจะไหม้
ข้างนอกไหม้แน่นอน
คืออันนี้เราเก็บให้ข้างในมันยังแบบเก็บความชุ่มฉ่ำเอาไว้ แล้วค่อยๆไปอบนะคะ
อ๋อ
อบเนี้ยอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่าอย่าแรงเกินไป ถ้าไฟแรงเนื้อจะเหนียว คราวนี้เห็นปะตรงนี้ที่มันติดกระทะ
ครับ
This is all the good stuff ตรงนี้คือของดี
อ้าว ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้ง เอาเลยกระเทียม ใส่หอมแดง
หอมแดงครับ
อืม โรสแมรี่ เด็ดออกมา เด็ดยังไงนะคะลูดลงมาจากบน
รูดลงมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็ใส่ลงไปเลยแค่นี้
ดูเหมือนง่ายนะฮะแต่ ไม่ง่าย ต้นเดียว
<laughs> เนี่ย แล้วเราก็อ้าวกระเด็น
ต้นเดียวพอเหรอครับ
ต้นเดียวพอค่ะ คือค่ะเราไม่อยากจะให้เครื่องเทศมันมันกลิ่นมันนำอ่าเคล็ดลับนิดนึงนะคะ balsamic vinegar
ครับ
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
ใคร ไม่ชอบกลิ่นนี้จะฉุนหน่อย เสร็จแล้ว red wine อืม
พอสมควรนะฮะ
อืม
อืมอืม
อืม อ่ะ คราวนี้นะคะเราจะใส่นี่ คือ beef stock ของพี่ซึ่งพี่เคี่ยวกระดูกวัว
ครับ
อ่า bay leaf อ่า carrot onions มาพอสมควรแล้วนี่เป็น
เป็นเวลามากี่ชั่วโมงฮะเนี่ย
ก็ไม่ไม่นานนะสองสามชั่วโมงเนี่ยค่ะ ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป
ต้องเป็นเนื้อเท่านั้นนะฮะต้องเป็น
เนื้อเท่านั้น asparagus ของเรา
อืมของโปรดเลยฮะ
asparagus จริงปะ
ใส่หมดเลยไหมฮะ
เดี๋ยวก่อน อ่ะ asparagus เอาเอาเอาอันที่เป็นก้านยาวๆมาก่อนฮะ
อ่ายาวๆฮะ
นะคะ เรารู้ได้ยังไงว่า asparagus ตรงไหนแข็งตรงไหนอ่อน จับมาหัก อ่ะ ที่หักไปคือช่วงนี้คือเป็นไฟเบอร์
อ่ะ
กินแล้ว เคี้ยวติดฟันนะคะ เสร็จแล้วเราก็อันที่หักมาแล้ว
ยังไง
มาเทียบ
อู้
เห็นไหมมาง่ายๆนะ มาเทียบการวาง เห็นปะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องมาหักทีละอันเสียเวลา
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคพิเศษนะฮะเนี่ย
เออ แล้วก็ตัดปุ๊บ ตรงนี้อย่าทิ้ง เอาไปทำซุป asparagus ไปทำอะไรได้แล้วแต่เราใช่ไหมคะ
อ๋อ
รอกระทะร้อน
ครับ
ใส่เข้าไป แค่นี้
อืม
นะ ค่ะ เทียนเนื้อของเราก็อยู่ในเตาอบประมาณ ห้า นาทีกว่าพี่จะเอาเนื้อออกก่อน
ครับเกือบลืมไปละ
แล้วพี่จะห่อฟอยล์
ครับ
การที่เราเอาเนื้อออกก่อนยังมันยัง rare อยู่แต่ด้วยอุณหภูมิที่ยังร้อนอยู่ข้างในเขาจะระอุจนกว่าเขา medium rare แล้วเนื้อเขาก็จะคลายเหมือนเหมือนถ้าข้าเอาใครเอาเทียนเข้าในเตาอบ เทียนก็จะเครียดนึกออกปะแล้วมันก็เนื้อมันจะเหนียว
ฮะ เข้าใจฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเนื้อออกมาให้เขาหายเครียด และเนื้อคุณภาพอย่างนี้
อืม ครับ
ไม่ควรสุกเกินเห็นไหม ตอนนี้น้ำน้ำ
อันนี้นี่ประมาณไหนฮะตอนนี้ประมาณ
อันนี้นะคะถ้าเราจับนะคะเนี่ย
มีเดียมแร
กำลัง medium medium rare เลยฮะ
ฮะ
คราวนี้ asparagus ของเรา
ครับ
ก็เริ่มที่จะ
สีสัน น่าทาน
มีสีละ หนูเอาเกลือใส่ให้พี่นิดหนึ่ง
ครับผม
นะคะ เกลือจะเก็บความเขียวของผักเอาไว้ อ่าพอ Mashed potatoes หัวใจของมันคืออะไร
หัวใจของมันคือมันฝรั่งครับ
<laughs> Cream and butter ที่มันได้ความรสชาติของความมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้อง
It has to be the cream and butter นะคะ
ครับผม
เวลาเราต้มมันฝรั่งให้สุกแล้ว เราอย่าใช้ครีมเย็นใส่ลงไป มันจะกลายเป็นไข
ครับ
มันจะไม่เนียน เพราะฉะนั้นเราใส่ครีมในนี้ก่อน
อ่าต้มให้มันร้อนนิดนึง
อ่า ต้มให้เขาร้อน และเราใส่เนย ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวอ้วน
เนยจืด
ไม่ต้องกลัวอ้วน เดี๋ยวไปวิ่งเอาทีหลัง วันนี้นะคะเคล็ดลับของ mashed potato ของเราจะใส่กระเทียมด้วย garlic mashed potatoes นะคะเราต้องเอากระเทียมเนี่ย
ครับ
เอาทั้งเปลือก ใส่น้ำมันมะกอกห่อฟอยล์แล้วใส่ในเตาอบนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สี่สิบห้า นาทีเสร็จแล้วปอกออกมาจะเป็นอย่างนี้
ครับผม
กระเทียมความฉุนของเขาจะหายหมดเลย เหลือแต่ความหวาน
อืม
อ่า เหลือแต่ความหวานนะคะ ใส่นี่เลย ใส่ตัวเขาเรียกนะ กระเทียม
ครับผม
อ่ะ แล้วก็ใส่เกลือ
ผมว่า
ใส่เกลือตอนร้อนๆนะ
ไม่มีแล้วเหรอฮะที่เราต้องบี้บี้บี้เหมือนเมื่อก่อน
มันเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยไหม
นี่มันปีสองพันสิบสามแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ New Age แล้ว
เราต้อง ตามไม่ทันโลก
ถูกต้อง
อืมทันสมัยจริงๆ
อันนี้เสร็จแล้ว อ่าหนู
อันนี้ก็เสร็จแล้วฮะ
อันนี้เริ่มเสร็จแล้วนะ
ต้องผ่านมือด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องผ่านมือทำไม เอาเม็ด
เม็ดฮะโอ้โห
นะคะ การที่มันเลมอนนะคะ เจอความร้อน เขาจะเกิดการ
ครับ
caramelization น้ำตาลมันจะออกมา
ครับ
แล้วคราวนี้ เขาก็จะหวานอมเปรี้ยว
โอ้โห
อ่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวขอมาลองน้ำซอสของเรา
เป็นไงฮะ
อร่อย อร่อย แต่ว่าต้องใส่เกลือ
พอยังครับพี่เมย์
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่เหรอฮะ
เรื่อยๆก่อน พอก่อน พอพอนะคะ red wine sauce อันนี้จะออกเปรี้ยวๆนิดๆ
อืม
เวลา gravy นะคะ เป็นใสน้ำอย่างนี้ เขาเรียกว่า jus
จื
ถ้าเราจะให้มันเหนียวขึ้น เราจะใส่แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งอเนกประสงค์
ครับ
ให้มันข้นขึ้น แล้วมันก็จะเป็น gravy
gravy ตอนนี้ยังเป็นจู
อ่า จะเป็น jus อยู่ค่ะนี้เราก็ปล่อย gravy ของไอ jus ของเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ คราวนี้
ยังเป็นชูอยู่
ของก็ขอใส่เนยนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ขอใส่เนยให้เขาละลายอืม
บ่องตรงครับท้องร้องอ๋อบอกตรงบ่องตรงท้องร้องฮะ
บอกตรง อืม คราวนี้
ชิ้นนี้นี่สนนสนนราคาน่าจะสักเท่าไหร่ฮะ
โอ้ย
อุ้ยหล่นโอ้โห
เดี๋ยวเถอะเสียดายนะคะนี่สองชิ้นนะคะไอ้น้ำตรงเนี้ยน้ำเนี่ยที่เราได้เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยค่ะ
เรื่องใหญ่นะฮะเรื่องอันนี้เนี่ย
โอ้ยเลือดเนี่ย
ใครทิ้งไปนี่โอ้โหตีมือแตกเลย
ร้องไห้เลย ขอชิมนิดนึงนะ อืม กดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาชูของเรา strain
ครับ เอาแต่ตัวน้ำอย่างเดียว
เอาแต่ตัวน้ำอย่างเดียวนะคะ จานของเรา
อย่าเพิ่งโซน
อย่าเพิ่งซนนะ มันมันบดใช่ไหมโอ้ยลืมมะเขือเทศ
อุ้ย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 
โอ้โห
perfect
perfect อะ
นางวันนี้สักห้านาทีจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
มะเขือเทศจะสลายโปยไปเลย โอเค มะเขือเทศนะ อันหนึ่ง
อืม อืม
อืม อันหนึ่งนะ
อืม
มันบดหน่อยนะ แล้วก็ asparagus อืม
เดี๋ยวไม่สวย อืม เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
ราดด้วยเกรวี่ของเราราดไปเลย
ราดไปเลยเหรอฮะ ราดไปเลยอ่ะ
สเต็กดินเนอร์ของเรา Wagyu steak Provence tomatoes garlic mashed potatoes sauteed asparagus เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหชื่อยาวมากชื่อยาว
ถึงเวลาแล้วนะ อย่ารอช้า พี่พ่อพี่อาวุโสก่อนนะ
ได้ครับ
เนื้อนะคะยามีแล้วก็ mashed potatoes หน่อยนะ
อ๋อ อย่าช้าอยู่อย่า เดี๋ยวค่อย enjoy ได้ไหม
เร็วๆ มันไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงว่า เนื้อปากเอง แล้วมันมันนุ่มกว่ากัน มัน just amazing นะคะ
จะร้องไห้ครับพี่เมย์
จะร้องไห้เนี่ยคนเนื้อคุณภาพดีๆทำอะไรก็อร่อยนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราทำสเต็กอร่อยๆได้ เพราะว่าบริษัทจากโคต้านะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรามากๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ เอ้า มันไม่แฟร์พี่เมย์
คุณนี่ของเราอยู่นี่ ค่ะในช่วงนี้ไลฟ์มีนะคะภัทรวรินทร์จะทำช็อกโกแลต puff pastry ให้ง่ายมากๆนะคะ ส่วนผสมมีแค่ puff pastry ช็อกโกแลตแล้วก็เนยค่ะ Chocolate puff pastry ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้เรามาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ เป็นช่วงที่สนุกที่สุดของรายการของเรานะคะ นั่นก็คือช่วง
ฟุตละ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 
โอเค
วันนี้ครับทำไมฮะ
ทำไมเราไปกิน New York Steakhouse นะคะและได้กินแบบว่าวันนี้ที่
แน่นอนเนื้อ
New York Steakhouse เป็นเนื้อ
quality food
เป็น quality food เดี๋ยวเราวันนี้จะเอาเนื้อมาห่อหมูแล้วก็ห่อไก่อีกทีเออ
ครับ ฮะ สามชั้น
สามชั้นเคยเห็นป่ะอ่ะ
เนื้อห่อหมูห่อไก่
เพราะฉะนั้นเราจะลอง เอาเนื้อมา
เนื้อวากูนะครับวากู
เนื้อวากิวซึ่งเราสไลด์มาบางๆนะ
ต้องหั่นไหมฮะไม่ต้อง
ไม่ต้องเราจะพันนะคะ
โอ้โห
ตอนแรกพี่จะเอาเนื้อไก่ไว้ข้างใน แต่ว่าเดี๋ยวเนื้อไก่ไม่สุก และที่สำคัญสุดคือเนื้อไก่ต้องสุกใช่ไหม
ไก่นี่สุกยากกว่าเนื้ออีกนะฮะ
ใช่เพราะไอ้เรื่องนี้หมู
หมูโอ้โห
เรามีหมู ซึ่งเราไปทุบให้แบนแล้วใช่ไหมหมู
ฮะ
เนื้อไก่
แล้วจะห่อไง
เราน่าจะยัดไส้ด้วยอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้น
เห็ดไหมเห็ด
เห็ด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาเห็ดมา
เห็ด
sauté ก่อน sauté sauté sauté
ซาเท
sauté มันจะผัดผัดนิดนึงนะ
ซาเทนี่จริงๆแล้วเนี่ยมันความหมายแปลตรงตัวคืออะไรฮะ
อืม To saute ก็คือ to sweat นะคะ ก็คือ
ให้มันแบบเหงื่อๆออกมาหน่อย
ผ่านความร้อนแล้วให้เหงื่อออกมาไม่ใช่เป็นเกรียมแบบถ้าถ้า fry มันก็จะเป็นเกรียมๆใช่ไหม
ใช่
To saute is just to เหมือนเรียกเหงื่อออก
เหมือนเซียป่ะฮะเองไม่เหมือน
nausea คือมีสี sauté ไม่มีสีมันจะทำให้เหมือนอาหารเราแบบใสๆให้มันเหงื่อ
ให้มัน warm มันขึ้นมาหน่อยนึง
เออให้มันเหงื่อออกมาให้น้ำมันออกมา
ซาเท
คราวนี้
ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะห่อยังไง
มาแล้วมัดมัดมัดสิมัดมัด you know มัดมัด
Yeah
yes
with this one
yes with the string yes
alright alright
โอเค แล้วเดี๋ยวเรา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 อ้าวเปิดเตากับผิดอันเก่งมากพัทระ
ผมใส่ให้ไหมฮะ
ใส่ให้อ่ะ
ใส่ทุกอันเลยไหมฮะ
ใส่ทุกอันนะฮะ เราก็เอาเนื้อไว้ข้างใน
ได้ แล้วหมูล่ะ
แล้วก็หมู
ยังไงดี
แล้วเออแล้วก็ไก่อ่ะ
โอเคแล้วก็ห่อ
ใช่ปะ เออ แล้วก็เดี๋ยวก่อนดิข้างในมันต้องมีอันนี้
อ๋อ
น้ำหนึ่ง
โอ้เกือบลืมแล้วเนี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่นต้องหาใจเย็นนิดนึงนะ
โอเคฮะ ไปไกลแล้ว
เราจะต้องห่อ อืมเกลือพริกไทยเกลือพริกไทยเกลือพริกไทย
โอเค พริกไทยเยอะไหมฮะ
แล้วแต่ที่อะไรจ้ะ
อย่างนั้นเลย
Yeah.
เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
ดูดีนะ อันนี้ไม่รู้นะว่ามันจะสุกหรือเปล่า <laughs> ร้อนอ่ะ ก็โอเคนะ ก็ถ้าเราทำสมมุติเราใส่เตาอบอีกนิดนึงมันก็พอดีเนาะ เกือบแล้วเทียน
แล้วนี่จะไม่กินเหรอฮะ
อันนี้กินไม่ได้ลูกเพราะว่าหมูยังดิบอยู่ ที่ไม่นิยมให้ทานหมูดิบนะคะ
เพราะ
มันเป็นพยาธิเราไม่เคยเห็นนะทั้งหมู่บ้านก็ตายเพราะกินลาบหมูดิบอะ
งั้นเอาเป็นว่าไม่ work
ถามว่า work ไหม work แต่ว่าต้องต้องใช้เวลานานกว่านี้
work
อันนี้เราเราใจร้อนเราเป็นวัยรุ่น
อย่างนี้เราไม่กินทิ้งเลยแล้วกัน
ไอ้นี่เดี๋ยวเราอาจจะไปใส่เตาอบต่อนะคะแล้วก็ไปอบอีกนิดนึงให้สุกนะคะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะ ไก่กับหมูอย่าไปทานดิบนะคะ เดี๋ยวเป็นพยาธินะคะ
ครับ
แต่เนื้อเนี่ยนะคะ ถ้าคุณภาพดีๆมาจากบริษัทจาโคต้านะ จะกินยังไงก็ได้
rare เท่านั้น rare เท่านั้น
อืมนะคะ วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราบริษัทจาโคต้านะคะ
ขอบพระคุณครับ
และเดี๋ยวเจอกันในรายการ
เต้นรำ ทำครัว
สัปดาห์หน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอโทษขอโทษเทียนเทียน
พอเล่าออกในการเป็นคน
นี่ไงนี่ไง
<laughs>
นี่ไงเราเอามาเจียอีกทีหนึ่งนะ
ฉี่ครับฉี่
เดี๋ยวนะดูไม่ไม่ลองชิมก่อนอ๋อดูดิ
นะ
ดูดีนะ มีอะไรบ้างที่ทำดูไม่ดี ไม่มีเดี๋ยวชิ้นชิ้นนี้สุกนะลองชิ้นนี้ได้
ไม่เสี่ยงครับ
ไม่